สำหรับเรานะคะแม่น้ำโขงเนี่ยที่เห็นมาหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็นตอนที่ไปหนองคาย เคยไปเขมราฐ หรือแม้แต่ตอนที่ไปหลวงพระบางเนี่ยแม่น้ำโขงสำหรับเราเนี่ยค่อนข้างเป็นแม่น้ำที่มีความสงบที่สุด
หลังจากผ่านอำเภอโขงเจียมแม่น้ำโขงก็ไหลตรงเข้าประเทศลาวและไม่ได้เป็นพรมแดนระหว่างไทยกับลาวอีกต่อไปค่ะ
สำหรับตรงนี้นะคะเราน่าจะอยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงค่ะ คือการมองแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่เราเคยเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่าให้มองไปที่ปลายน้ำของแม่น้ำโขงคือมองไปทางประเทศกัมพูชานะคะ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่อยู่ติดกับเวียดนาม ฝั่งขวาก็คือฝั่งที่ติดอยู่กับไทย
อันที่จริงบริเวณนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของสยามและลาวนะคะ หลังการอ่อนแอลงของอาณาจักรล้านช้าง หัวเมืองต่างๆก็แบ่งออกเป็น3ฝ่าย คืออาณาจักรหลวงพระบาง อาณาจักรเวียงจันทน์ และอาณาจักรจำปาสัก ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน โดยเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือรัชกาลที่1 ยกทัพไปตีลาวได้ทั้ง3อาณาจักร จึงได้ตกเป็นเมืองขึ้นของสยามนานถึง114ปี จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2436 ซึ่งเป็นยุคล่าอาณานิคม ตรงกับรัชกาลที่ 5 ไทยเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ยาวจนถึงบริเวณอาณาจักรจำปาสัก ตกเป็นของฝรั่งเศสในวิกฤตรศ. 112 และอีก 11 ปีต่อมาในปีพ.ศ. 2447 ดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง รวมทั้งบางส่วนของจำปาสัก ซึ่งเคยขึ้นอยู่กับมณฑลอุบล ก็ตกเป็นของฝรั่งเศส เพื่อแลกกับการปลดปล่อยจันทบุรี ไทยได้จำปาสักฝั่งขวาของแม่น้ำโขงกลับคืนมา เป็นระยะเวลาสั้นๆ หลังกรณีพิพาทอินโดจีนกับฝรั่งเศส ตามอนุสัญญาโตเกียว พร้อมกับดินแดนบางส่วนของหลวงพระบาง ศรีโสภณ พระตะบอง สตึงแตรง และพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดพระวิหาร โดยได้นำมาแบ่งเป็น4จังหวัด คือจังหวัดพระตะบอง จังหวัดพิบูลสงคราม จังหวัดนครจำปาสัก และจังหวัดล้านช้าง อย่างไรก็ตามหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2 มีผลให้อนุสัญญาโตเกียวถูกยกเลิก เมืองต่างๆจึงกลับสู่สถานะดั้งเดิมในปีพ.ศ. 2489 ไทยต้องคืนดินแดนที่ได้มาทั้งหมดกลับไปให้กับฝรั่งเศส
ข้าวต้มแล้วมีน้ำพริกเผา มีน้ำตาล มีมะนาว มันแปลกๆอ่ะ ใส่มะนาว จริงๆสมัยก่อนข้าวต้มก็ไม่ได้มีเครื่องปรุงนะตอนหลังเราเริ่มเห็นมีเครื่องปรุงมาแบบเป็น
กินแบบคนไทยไง
เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ มันก็ได้อะแต่มันเผ็ดไม่เอาดีกว่าแค่นี้ <laughs> รสชาติก็ดีอยู่แล้ว
วันนี้เรามีรถตู้พาเที่ยวชมค่ะ คนขับรถของเราชื่อต๋อง พวกเราเรียกกันว่าไอ้ต๋อง
ห่างจากนี่6 กิโลใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะนั่งรถใหญ่ๆตลอด
7-8 โลใช่แล้วก็วันนี้หลังจากเมื่อวานสมบุกสมบันมาค่ะ
ไม่สนุกเหมือนเมื่อวาน
<laughs> อยากได้อย่างเมื่อวานใช่ไหมพี่
อยากได้แบบเมื่อวาน
<laughs> วันนี้เราก็เลยจะสบายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้คันนี้ไป
ไม่เอาอ่ะมัน ไม่ได้อารมณ์อ่ะนิ่มอ่ะ
กับ ไปถึงที่ปากเซเลย
ไม่ได้อารมณ์เลยอ่ะเที่ยวเนี้ย
ดูสิสมาชิกต้องกา รแบบเมื่อวาน
เรากำลังเดินทางไปเที่ยวปราสาทวัดพูนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเขาศิวะบรรพตหรือที่ชาวลาวเรียกกันว่าภูเก้า ซึ่งมียอดลักษณะคล้ายศิวลึง คาดกันว่าน่าจะเป็นแรงจูงใจในการสร้างเทวาลัยบริเวณนี้ขึ้นค่ะ
แล้วก็ซื้อตั๋วคนละ 50,000 กีบ 3 คนก็ 150,000 รู้สึกจ่ายเงินมากมายเลย <laughs> ค่อนข้างแพง ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 100 ประมาณ100 บาท เดี๋ยวเราไปนั่งรถเข้าไปที่ปราสาทวัดพูค่ะ ข้างในนี้นี่ก็มี ร้านขายของ เขาทำเป็นธรรมชาติดีนะ เป็นร้านขายของ
ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ
อันเล็กอันนี้นะคะคือภูเก้าค่ะ แล้วอันใหญ่อะเรียกว่าอะไรคะ
ผู้หง
ภูหงเหรอคะ
นี่อันนี้ครับ
อันใหญ่คือภูหงอันเล็กคือภูเก้าเนาะ
ครับ
อ๋อ
สร้างวัดอ่ะลูกทำบุญสร้างวัดจะต่อยอดนะเพิ่นนะลูกเด้อ
สร้างวัดอะไรอ่ะ
วัดนี่วัดอยู่ข้างล่างนี่ลูก
ชื่อวัดอะไรคะ
วัด ผู้
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
แม่นอยู่ดีมีแห่งสร้างไร
จากปากทางเข้านะคะก็เป็น รถมาส่งถึงตรงนี้ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่เราก็ แวะซื้อดอกไม้มาเขาชาวบ้านเขาเอามาขายนะคะ <laughs> แถม โดน หลอก มันหลอกอะเรารู้สึกว่ามันหลอกนิดหน่อย แต่มันถึงแม้จะไม่แพงก็เหอะ ก็คืออ่ะจะผูกข้อมือให้ ผูกเสร็จอวยพรเสร็จ เส้นละ 4,000 จะหนู <laughs> ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะบอกกันตรงๆนะว่ามีราคา แต่ก็อย่างว่านะ 4,000 มันก็ไม่ได้แพงอะไร เราก็ จ่ายเข้าไป เฮ้ยทางเดินข้างหน้านะคะ หลังจากต่อเข้ามาก็จะเป็นเสา เป็นลักษณะเสานางเรียงค่ะ เรียงราย มาตั้งแต่ทางเข้าเพื่อ ตรงไปข้างหน้าค่ะ
เราเที่ยวอ่ะคนมันน้อย
เมื่อสิ้นสุดบริเวณเสานางเรียงเราก็จะพบกับพลับพลาสองหลังที่ขนาบทางเดินอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ พลับพลาทั้งสองหลังเป็นพลับพลาสำหรับเปลื้องเครื่องสำหรับเปลี่ยนเครื่องทรงของกษัตริย์แบ่งชายและหญิง ก่อนที่จะขึ้นไปสักการะปราสาทหลักด้านบน
ปราสาทวัดพูสร้างมาในสมัยพุทธศตวรรษที่ 12 ในสมัยของ พระเจ้ามเหนทรวรมัน โดยพระยากัมมทานะคะ ซึ่งยุคที่สร้างเนี่ยถือว่าอยู่ในยุคสมัยเจนละ ขอมด้วยค่ะ ก็เป็นช่วงปลายๆของเจนละ ก่อนที่ขอมจะ เข้ามามีอำนาจในพื้นที่นี้นะคะ ต้องเดินไปเรื่อยๆ ตัววัดนี่มันอยู่ข้างบนเลยนะคะ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆ โอ้นี่ถ้ามองจากตรงนี้ลงไปจะสวยมาก
เราเห็นต้นจำปาเรียงรายอยู่นะคะ ทีแรกก็คิดว่า ชื่อจำปาสักนั้นมาจากต้นจำปาค่ะ แต่ที่จริงแล้วคำว่าจำปาคือคำว่าจามปาค่ะ จามปานี่ก็คือหมายถึงชาวจามที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้ ก่อนที่ชาวเราจะมาตั้งรกราก และเรียกเมืองนี้ว่าจำปานครบุรีศรีค่ะ
<laughs> แค่นี้ฉันก็เหงื่อแตก ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างหลังนะคะ ที่ผ่านมายังไม่ถึงปราสาทวัดพูนะ ปราสาทวัดพูยังต้องเดินขึ้นไปอีกค่ะ เราจะไปให้ถึงที่สุดเลยวันนี้ โอ้โห ดูทางเดิน ดูทางเดิน ขึ้นไปนี่ บริเวณนี้เป็นเทวาลัยนะคะ หรือปราสาทหลังประธานเป็นหัวใจสำคัญของปราสาทวัดพูค่ะ
ปัจจุบันด้านในของมณฑปเป็นห้องประดิษฐานพระพุทธรูปที่ชาวลาวสร้างขึ้นในสมัยหลัง แต่เรายังคงเห็นการสลักภาพเล่าเรื่องและภาพบุคคลต่างๆตามความนิยมในศิลปะเขมรมากมาย ตามตัวผนังปราสาท หน้าบัน และทับหลัง ซึ่งบ่งบอกว่าเทวสถานนี้เคยเป็นของศาสนาฮินดูของเขมรมาก่อน
ด้านหลังตัวมณฑปนะคะ เราจะเห็นรูปสลักหินตรงด้านหลังค่ะ เป็นรูปพระศิวะอยู่ตรงกลางมี5เศียรนะคะ แล้วก็มีพระพรหมกับพระนารายณ์อยู่ซ้ายขวาค่ะ มันเป็นการแสดงให้เห็นว่า วิหารอันนี้หรือปราสาทหินเนี้ยสร้างเป็นของลัทธิไสยวนิกายค่ะ เพื่อบูชาพระศิวะ เพราะว่าพระศิวะท่านทรงเด่นอยู่ตรงกลางเลยค่ะ จากตัวปราสาทค่ะ เราขึ้นมาทางด้านซ้ายมือก็จะมาพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นน้ำใต้ดินที่ซึมออกมาจากบริเวณหน้าผาด้านหลังนะคะ ก็ชาวลาวเรียก น้ำที่ไหลออกมานี้ว่าน้ำเที่ยง ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ไหลออกมาจากศิวลึงของพระศิวะบนยอดเขาไกรลาสน้ำนี้จึงเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หากได้มาประพรมหรือดื่มกินก็จะเกิดสวัสดิมงคล กับตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนได้รับพร จากพระเจ้านะคะ ลักษณะของตัวปราสาทที่เดินขึ้นมานะคะ ตัวอย่างเช่นมณฑปหลักเนี่ยโบสถ์หลักเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าเรามาเดินมาดูเนี่ย ความอลังการของที่นี่คือทางเข้าค่ะ ทางเข้าที่เดินขึ้นมาเหมือนกับเดินขึ้นมาบนเขา มันไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทหินหรือว่า สนใจเรื่อง เพราะว่าจริงๆตัวปราสาทหรือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเล่าประวัติศาสตร์ ความเป็นมาที่ผ่านมาของผู้คนที่อยู่ใน แต่ละพื้นที่ได้อย่างดีว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงซึ่งปราสาทวัดพูเนี่ยจริงๆเป็นมรดกโลกแห่งที่2ของประเทศลาวเลยนะคะ แต่ถ้าคิดว่าเขาสร้างมาก่อนใครทั้งหมดเนี่ย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ ที่สร้างเลาะขึ้นมาตามไหล่เขา ซึ่งเป็นแนวความคิด ดั้งเดิมของการสร้าง ปราสาทหินหรือการเห็น ความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความแปลกของเทือกเขาก็เลยมาสร้างปราสาทวัดพูตรงที่ ภูเก้าซึ่งยอดภูเก้าจะมีลักษณะคล้ายศิวลึงตามความคิดของ คน ขอมสมัยโบราณ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูจระเข้ เห็นบอกว่าจระเข้เนี่ยเป็น ที่แรก
บริเวณรูปปั้นช้างและจระเข้เป็นสถานที่ที่เชื่อว่าเคยมีการทำพิธีบูชายัญมนุษย์ เป็นสิ่งก่อสร้างในยุคแรกของปราสาทวัดพู
อ๋อแล้วเอาคนมาวางบนเนี้ยเหรอ เป็นรูปจระเข้ เป็นรูปจระเข้นะคะ เห็นทุกคนเห็นเป็นรูปจระเข้ป่ะ นี่หัว
เห็นเป็น
นู่นหาง ขา มือ สองข้างเชื่อกันว่าสมัยก่อนเอาไว้บูชายัญด้วย อันนี้ก็ยังมีอีกอันหนึ่ง เป็น สลักเหมือนกันคล้ายๆบันได
บันไดด้านนี้เชื่อกันว่าเป็นเส้นทางสำหรับผู้ที่ถูกบูชายัญเดินทางขึ้นสู่สวรรค์
เดี๋ยวจะลงไปแล้วค่ะ เหนื่อยนี่กี่โมงแล้ว9อุ้ยจะ10 โมงแล้วไปต้องกลับแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปปากเซกันต่อนะคะ แม่รังแกนางอัปสรของเรา ดูค่ะแค่ขาดู คล้ายใคร
จากจำปาสักมาปากเซนะ เสียไป3ด่าน <laughs> คนจำปาสักเลยบอกว่าไม่อยากจะขับรถเลยอ่ะ ข้ามแม่น้ำโขงค่ะสะพานลาวญี่ปุ่น ทางขวานะ 3 คน อันนี้คือต้มส้มไก่นะคะ จิ้มของเขานะคะ เหมือนเขาใช้แบบนี้จิ้มทั้งหมูทั้งไก่เลย
ลงน้ำตก ตาดเยื้อง ตาดเยื้อง ลงมาแล้ว เจอน้ำตกอยู่ตรงหน้านี่
ไอ้ต่องพาเรามาร้านกาแฟหลัก40ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกตาดเยื้องกับตาดฟานนะคะ มาชิมกาแฟของมาดามสุ
หลัก40ไม่ใช่กาแฟดาวนะจ๊ะหลัก40ชิมก่อนแล้วเป็นไง อันนี้เป็นลาเต้ที่ไม่หวานเลย ซึ่งมันไม่หวานเลย คือถือว่ากาแฟเขาก็มีเอกลักษณ์พอระดับหนึ่งอะ มันไม่ใช่กาแฟเหมือนกาแฟโรบัสต้ากาแฟมันเป็นกาแฟแบบเข้มๆอ่ะ ถามว่าจริงไหม ก็ถือว่าเป็นรสชาติแปลกอ่ะ มาก็ลองชิมสักหน่อยก็ดีแฟมเข้ม
กาแฟน้อยจังเลยอ่ะดูดสองทีหมดแล้วอ่ะ
ดูสองที่หมดแล้ว วันนี้ทุกคนขึ้นรถสบายค่ะ เที่ยวทั้งวันนะคะ สมาชิกมีความสุข อันนี้เป็นอีกน้ำตกหนึ่งที่เราเข้ามานะคะ ชื่อน้ำตกตาดฟาน แต่ว่าเหมือนกับเดินผ่านรีสอร์ทเขาเข้ามาเลย ทางเข้าก็ร่มรื่นดีค่ะ นี่ เป็นป่าอย่างนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกที่นี่เขาจะมีเล่นซิปไลน์ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราดูก่อนว่าน่าเล่นหรือเปล่า ของเรานี่นะคะก็คือน้ำตกตาดฟานค่ะ อยู่ใกล้ๆกับตาดเยื้องนะคะ น้ำตกมันจะเป็นแบบไหลออกมาทางซ้าย เขาบอกว่ารอบๆตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือปล่องภูเขาไฟค่ะ แล้วก็มีน้ำตกที่ไหลลงมาบริเวณรอบๆก็เลยจะเป็น ต้น แต่ทำไม ปล่องภูเขาไฟแล้วทำไมบางที่นะก็จะเป็นดินภูเขาไฟแล้วก็แห้งแล้งแต่ทำไม เป็นที่นี่เคยเป็นภูเขาปล่องภูเขาไฟแต่ว่า มันสดชื่นมันมี ต้นไม้เขียวๆขึ้นรอบๆเลย นึกว่าถ้าเป็นปล่องภูเขาไฟแล้วมันจะแบบแห้งแล้งเหมือนกับที่เคยไปเห็นมา ตัดสินใจอยู่ว่าเราจะซิปไหม ซิปไลน์ไหม นี่ไงสตาร์ท ตรงนี้ไปนี่ปุ๊บ มานี่ กลับมาที่เดิม
<laughs> แต่งตัวเรียบร้อยค่ะ มาถึงแล้วก็ต้องเล่นสักนิด
ครับวิธีการเปิดคือเราเลื่อน
ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
เพราะว่าตัวนี้คือ ตัว safe ตัวเราก็สายสลิงนะครับ เวลาเราขึ้นไปในฐานทุกครั้ง ห้ามเบรกนะครับห้ามเบรก
ห้ามเบรกก็คือจับตรงนี้ตลอดใช่ไหม
ห้ามเบรกเลยนะห้ามเบรกเลยมือหนึ่งจับกล้องเลยคือเลยไปเลยครับ
ไปเลยเหรอเดี๋ยวพี่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง โอเค
ครับผม เจอไหมครับ
โอ้ยมันหันไปทางนู้นมันเลยมองไม่เห็นทางนี้
ค่อยลง ใจเย็นหายใจลึกๆพอลงมาหายใจลึกๆไม่มีอะไรอย่าไปพะวงอย่าไป
อีก3 เส้นหายใจลึก
อันนี้เป็นจุดที่น่าจะท็อปสุดแล้ว
อันนี้สูงสุดแล้วครับต่อไปก็เตี้ยๆแล้วไม่มี
เอาชิมา
โอ้ยไปติดกลางสายเว้ยโอ้นี่น้องก็ต้องไปรับเลย
มันต้องหันหน้าไปทางไหนด้วย
สามเส้นแล้วค่ะ นี่หนูโชคดี เราผ่านมาแล้ว3เส้นค่ะเหลืออีกเส้นหนึ่ง โอ้เดินขึ้นไอ้นี่ เหนื่อยกว่าเดิมอีก เอาแล้วเหรอ
ไปเลย
โอเค อ้าว ว้าว
โอเค
มันไม่เห็นเลย
เจ็บมือไหมมันชนมือหรือเปล่า
ชนนี่แต่ไม่เจ็บอะค่ะโอเคได้อยู่ ไม่ <laughs> ขอบคุณขอบใจหลาย
โดย
<laughs>
ยังคือเลี้ยวซ้าย
หลังออกจากน้ำตกตาดฟานฟ้าก็มืดพอดีค่ะ วันนี้เราก็เลยต้องยกเลิกโปรแกรมไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่วัดภูสะเหลา แต่เราก็ยังได้ชมพระอาทิตย์ตกดินระหว่างทางกลับเมืองปากเซ วันนี้ท้องฟ้าสีหวานมากค่ะ
ข้างหน้าคือแม่น้ำโขงนะคะ นี้เรากำลังจะกลับไปที่ปากเซแล้วค่ะ ตอนเย็น ฟ้าสวยดีวันนี้ โอ้ถ้าขึ้นไปดูเนี่ยคงสวยอยู่นะ ไม่เป็นไร ดูฟ้าสีเรามากินหมูกระทะนะคะ ที่ชื่อร้านดอนโชคดีค่ะ อยู่ใน เมืองปากเซนะคะ
หมูกระทะที่ปากเซเป็นมื้อปิดท้ายของเราค่ะสำหรับทริปลาวใต้
เรามาถึงที่ด่านแล้วนะคะ เรามากับรถตู้คันนี้ค่ะ จาก ที่ปากเซนะคะ ก็เหมามาราคา 1,200 ค่ะ นี่มาถึงที่ด่าน เดี๋ยว ก็ต้องข้ามด่านอีกทีหนึ่งแล้วดูว่า จะไปยังไงนะคะ ผ่านแดนออกมาแล้วค่ะ เสียค่า ผ่านออกมาอีกคนละ100 บาท เก็บจริงๆจังๆมากที่นี่ เราจะนั่งรถตู้นะคะ กลับไปที่อุบลค่ะ To Thailand ค่ะ นี่ ไป ลงอุโมงค์อีกหนึ่งรอบ กลับเข้าสู่ประเทศไทยของเรา ไหนอุโมงค์อะ <laughs> ข้ามแดนอีกครั้ง ข้ามแดนอีกครั้ง วิ่ง เข้าสู่ประเทศไทยของเรา อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปปั๊มอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้มานั่งรอที่ ร้านกาแฟเมซอน ลดความเครียดในการที่โดนแท็กซี่ ตะล่อมมาตลอดตั้งแต่ออก เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถที่ท่ารถบขส.ของตรงด่านช่องเม็กค่ะ เขาบอกว่าเดินจากจุดนี้ไปอีก 500 เมตร แล้วก็ไปขึ้นรถตู้ค่ะ รถตู้คิดคนละ 100 บาท เราก็จะเดินทางเข้าไปที่อุบล เพราะฉะนั้นคลิปเที่ยวลาวใต้ของเราก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากติดตามแล้วดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดินจากตรงด่านช่องเม็กนะ จริงๆเดินมาแค่ไม่ถึง 500 เมตรหรอกค่ะ นิดเดียวก็จะมาถึงตรงท่ารถที่มีรถตู้จอดอยู่ค่ะ เราจะขึ้นรถตู้ไปอุบลกัน อ๋อ <laughs> คนละ 100 บาทนะ เต็มด้วย แต่ว่า <laughs> เขาว่าขึ้นได้ เดี๋ยวเราดูกัน นี่ขึ้นรถตู้กลับบ้านเลย ไม่ถึงบ้านนะ ถึงอุบล อย่างแน่นเลยนะเนี่ย